มื้อนี้ก็มาอัปเดตเนาะทางช่างเพิ่นกำลังอันน่ะบากเนาะบากเสาเฮือนหรือว่าเพิ่นลงมือเฮ็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะน้องลินดาพี่น้องเอ้ยลงมือเฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่อ๋อนี่นี่เนาะโอ้สบายดีช่างสบายดีเฮ็ดแล้วเนาะบัดนี้ลงมือเฮ็ดแล้วบาดนี้เนาะไวเติบเนาะ
มือบ่ฮอดมือเครื่องมือ
<laughs> ฮอดมืออ๋อบากเรียบร้อยเบิดเลยแสดงมืออื่นก็ได้ย่อเลยของเว้านี่
เออได้อยู่ดอกเสาหนึ่ง
โอ้ทันทีเนาะหามือหายามก่อนเนาะ
เด้อเด้อ
อ่า
บังคับไว้แล้วก็กบไม้ต่อ
เออเฮ็ดอันนั้นไว้แต่หามือหายามก่อนพี่น้องเอ้ยอืมนี่มื้อฮื้อนี่สิได้ไปเฮ็ดห้องน้ำบ่หรือว่ามันมีหลายคนเฮ็ดห้องน้ำทางอันน้องนั่นน่ะ
จะตั้งเสาไว้ก่อน
ตั้งเสาไว้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวตั้งเสาแล้วก็แบ่งแบ่งเฮ็ด
อ๋อ แบ่งกันเฮ็ดเนาะบัดนี้โอ้แม่นแหละ
ทางนี้กบไม้แล้วเฮาไปเฮ็ดทางหุ้น
แต่ว่าบ่ทันได้ลงท่อซ้ำเนาะ
ยัง
ถ้าลงบ่สิไปติดตามเบิ่งเด้อ
เด้อเด้อ
อืมๆๆ
เดี๋ยวจะตั้งเสาแล้วก็ก่อไว้ก่อนเลยลงท่อน้ำลังก็ได้
อืมโธ่เฮ็ดหยังอันนี้สบายดีเฮ็ดหยังอันนี้จักตอกโอ้เก่งเนาะจักตอกสิมัดอันนั้นเนาะมัดหัวอืมสิแล้วแหละเนาะบัดเนาะหัวนี่มีแต่เข้าไปอั่นถ้าแล้วหัวหยังแล้วก็เข้าไปเฮ็ดเฮ็ดแปลงมันไว้เด้อเดี๋ยวสิพาไปซื้ออันน่ะอ้าวโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะยินดีเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวหล้าสายบุญคุณธรรมคือเก่าพี่น้องเอ้ยเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยเนาะทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและ เอฟ ซี ทางฝั่งลาวและ เอฟ ซี ทางฝั่งประเทศนำเด้อพี่น้องเอ้ยที่รับชมบ่าวหล้าอยู่เนาะมื้อนี้ก็มาอัปเดตเนาะทางช่างเพิ่นกำลังอันน่ะบากเนาะบากเสาเฮือนหรือว่าเพิ่นลงมือเฮ็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะน้องลินดาพี่น้องเอ้ยลงมือเฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่อ๋อนี่นี่เนาะ โอ้สบายดีช่าง
โดย
สบายดีเฮ็ดแล้วเนาะบัดนี้
เห็นแล้ว
ลงมือเฮ็ดแล้วบาดนี้เนาะ ไวเติบเนาะ
มือบ่ฮอนมือเครื่องมือ
<laughs> ฮอดมือ อ๋อบากเรียบร้อยเบิดเลย แสดงมืออื่นก็ได้ย่อในห้องเว้านี่ เออ
เออได้อยู่ดอกเสาดึง
โอ้ ทันทีเนาะหามือหายามก่อนเนาะ
เด้อเด้อ
อ่า
บังคับไว้แล้วก็กบไม้ต่อ
เออ เฮ็ดอันนั้นไว้เดี๋ยวหามือหายามก่อนพี่น้องเอ้ย อืม นี่ โอ้ไวว่าพี่น้องเอ้ยลงมือแล้วพี่น้องทางสร้างเพิ่น ก็เฮ็ดเฮือนไปที่เฮ็ดฮ้อยละบาดนี่พี่น้องเอ้ย ไวอหลีบากนี่เนาะ เออ นี่แหละสร้างชำนาญหั่นน่ะ ชำนาญเชี่ยวชาญในการเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานเนาะ อันนี้เสาไม้เชือกเนาะ
ไม่เสือก
มั่นอยู่บ่เจ้าอะ
โอ้ย งานเยอะ
มั่นอยู่เนาะ
โอเคอยู่
โอ้
เคยเฮ็ดก็มาได้นี่ เคยเฮ็ดเรือนอันนั้นไม่เสือกก็มี
มันคล้ายๆคือไม้ขะยูงเนาะ
แม่
ไม้เชือกเนาะ แก่นดำพี่น้องเอ้ย
แหงนิ้ว
แก่นดำคือไม้ขะยูงนี่ต่อไปเจ้าสิแพงแต่ว่าไม้นี่
เออ เออนี่นี่ก็เข้าซื้ออยู่
<laughs> ดำคือไม้ขะยูงเลยลายไม้นี่พี่น้องเอ้ย
เป็นเม็ดก้อนอยู่ได้เดี๋ยวนี้หน้าซาวขึ้นไป
โอ้ แก่นกับแก่นนะพี่น้อง แก่นดำคือไม้ขะยูงนี่นี่ คล้ายๆไม้ขะยูงเลยนะนี่ นี่ เนาะ ไวอหลีพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ด สร้างอันนี้เฮ็ดรวดเร็วขนาดทันใจ
พอดี มาแต่ ปลูกฝังสิบพอดีสิบโมงไปก็เริ่มสิบเอ็ดโมง
มาเริ่มเฮ็ดอยู่นี่ได้ อืม คือว่าอันน่ะ เฮ็ดอันย่อนี่ มื้ออื่นเนาะ มื้อฮื้อบ่มื้อฮื้อนี่สิได้ไปเฮ็ดห้องน้ำบ่หรือว่ามันมีหลายคนเฮ็ด ห้องน้ำทางอันน้องนั่นน่ะ
จะตั้งเสาไว้ก่อน
ตั้งเสาไว้ก่อนเนาะ
โดยตั้งเสาแล้วก็แบ่งแบ่งเฮ็ด
อ๋อ แบ่งกันเฮ็ดเนาะบัดนี้
เลย
โอ้แม่นแหละ
ทางนี้กบใหม่แล้วเราไปเฮ็ดทางหุ้น
แต่ว่าบ่ทันได้ลงท่อซ้ำเนาะ
ยัง
ถ้าลงบ่สิไปติดตามเบิ่งเด้อ
โดยโดย
อืมๆๆ
เดี๋ยวจะตั้งเสาแล้วก็ก่อไว้ก่อนเลยลงท่อน้ำลังก็ได้
อืม
นั่นแหละ
ว่าเสาฮักก็มาแม่นบ่
ง่ายๆ
ทางวลาก็บ่ได้เข้าไป โอ้เป็นอาทิตย์แล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้เข้าไปหาเยี่ยมยามบ้าน
อันนี้แหละมือมือมือตั้งเสาแล้วก็มือย่อลงมันนั่นเลยพอเลย
น้องแนนนา เออเนาะ
นั่นน่ะ
นั่นแหละไปตั้งเสาเพิ่นย่อลงท่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลยตั้งแต่เช้าแล้วก็ย่อลงเลยบัดนี้
โอ้ โดยโดยโดย
เนี่ยก็บ่เฮิงดอกคันว่า กิ่งขากิ่งลงกิ่งลง
อืมบ่เฮิงดอกเนาะ
เด้อ
พี่น้องเอ้ย แต่พอดีเสามาเลยทางบ่พรเพิ่นสั่งมาเนาะ
เด้อ
ด้ามค้อนคือแปลกฮะ <laughs> ง่ายนะเฮ็ดสิก็ได้เนาะ
โอ้ย จอดเอาแล้วเนาะ
ฮะ
บ่มีเหล็กนะ
เออ
จอดเอา จอดเฮ็ดอันนั้นเอาเลย
โค้งงอ
โกงงอ
อันนี้มันรับน้ำหนักได้ดีอยู่เนาะ เออนี่พี่น้องเอ้ย
บืน
พุ่น
บ่ได้บังคับก็แค่นี้แล้ว
ทางอัน อ่าสร้างเฮ็ดเรือนทางลุงป้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางอันลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็เฮ็ด บักหลายๆคนน่ะพี่น้องแม่นเบิด สี่ห้า คนมารุมเฮ็ด แล้วไวอีหลีหรอพี่น้องพุ่น ก่อขี้ไผออกมาเพิ่นว่านะ โอ้คักอีหลีน่ะก็ได้
สิบสองสิบสองโตเนาะ เบอร์ได้บังคับแล้วเบอร์
อืม ฮะ
ว่าเบอร์อื่นได้บังคับแล้ว
บังคับ
ประกอบประกอบไว้
โอ้ประกอบไว้เนาะ
เลย
โอ้สิได้ประกอบเป็นหวีเป็นหวีไว้เนาะโอ้ไวไวไว อืม พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ บ่รู้มีแต่บากอันมื้อนี้บากเสาพี่น้องเอ้ย ทางสร้างเพิ่นก็มาบากเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
บืน ตัวหนึ่งนั่นกบสองคนเลย อันนั้นซอกตัวนี้
โอ้ โดย ไม้หยังตัวนี้สร้าง
ไม้ท่อมบ่ บ่คือไม้ท่อม ไม้ท่อมแล้วตัวนี้
อืม เออ
ให้มันคงเลยเด้อตัว มันคงกับอันนั้นเฮาบากลง
อ๋อ
เออ
ต้องใช้ในอีกได้เนาะ ใช้สิ่วและสว่านบ่
อืม
สว่านมาอันไหนอีกเนาะ สิ่วเนาะ
แม่น
สิ่วสิ่วมาถากถากๆเอาหนึ่งอีก ให้หน้ามันเรียบเนาะ
บ่มือก็เอาอันนั้น
อ๋อมืออื่นเฮ็ดมาอีกตัวนี้
อ๋อมื้อนี้
เอาอันนั้น เอาขวานเด้
มีไว้ ก่อน
คนขวานก็ครับจับจับจับ
อ๋อ โดย อืมพี่น้องเอ้ย
มันก็ดักทุ่มเลย
ได้ลงมือแหละเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวนั้นให้เฮ็ดตัวนั้น
ฮะ
ตัวนั้น
เอาพอนะ
เฮ็ดแล้วเนาะ
อืมพี่น้องเอ้ย
ก็พอ
โอ้ไวเติบเลยรับรองกันแล้วมื้อนี้นะอันอันนี้บากเสาเนาะ
เนาะ
อันนี้มันไวไวน้ำที่เอาจักรสติ้งปาดเอาเลยเนาะมันง่าย
จาน จานก็ทำกัน
บ่
จานก็สิ
เออ
ตามผู้ถนัด
เนาะ
ผู้บ่ถนัดนะปาด
บางคนใช้มือเลื่อย
<laughs>
เขาเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
บ่ไหวดอก
บ่ไหวเนาะ
บ่ไหวแล้ว
อันนี้มัน
คันว่ามือเลื่อยหันยอมเลย
สามมื้อยังบ่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวนี้ได้
เออเอามือเลื่อยเอา
เออคันมือเลื่อยนี่ยอมเลย
นี่พี่น้อง
เคยเฮ็ดตัวนี้แล้วไปใช้มือเลื่อยว่าทำได้ทำนี้ก็ยังใครแล้วเนาะ
แม่นอยู่
หากตะกี้มือเลื่อยแล้วตะกี้ดึงใส่จากง่าย
เออแต่กี้เราบ่รู้อ่าเทคนิคมันเนาะ
มันบ่เออมันบ่มี
เออก็เลยใช้มือเลื่อยเอาแต่กี้เนาะ
เลย
เดี๋ยวนี้เราใช้จักรบากเอาโลดเนาะอืม
วันใดบ่มีไฟก็จักสติน
ทางสร้างก็ทางนั้นก็ได้พี่น้องซอยกันขนาดพี่น้อง
เจาะจบเลยเตียงน่ะ
เพิ่นสิแล้วมื้อนี้แหละทางนั้นก็ได้เนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งทางน้องลินดาต่อพี่น้องเอ้ยโอ้โหเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่งอมๆอยู่นี่อ๋อโธ่
ดักจีนไปกระ
เฮ็ดหยังอันนี้สบายดี
สบายดี เลย ตักตอก
เฮ็ดหยังอันนี้จักตอกโอ้เก่งเนาะจักตอกสิมัดอันนั้นเนาะมัดหัวอืมสิแล้วแหละเนาะบัดเนาะหัวนี่มีแต่เข้าไปอั่นถ้าแล้วหัวหยังแล้วก็เข้าไปเฮ็ดเฮ็ดแปลงมันไว้เด้อ
เลย
เดี๋ยวสิพาไปซื้ออันน่ะเบี้ยผักคือเก่าเนาะตัวที่อันน่ะมันบ่มีหั้นเนาะ
เลย
อืมเจ้าจักคนเดียวเบิดบ่ฮะ
เลย
โอ้เป็นน่ะไผไผสอนจักตอก
เป็นเป็นเป็นเอง
เป็นเอง
เลย
จักเองนี่เนาะ
เลย
จักลงไร่ลงนานี่แหละแต่กี้เนาะ
เลยตอนเกี่ยวข้าวก็จัก
อืม เออว่าซั่นเนาะ
เลย
เออคักอีหลีพี่น้องเอ้ยทางน้องลินดาเพิ่นก็เก่งขนาด นี่เบิ่งเพิ่นจักก่อนพี่น้อง
ยิงกันลง
มันไม้ตัวนี้มันจากบาดมือส่วนหลายเนาะ
โดยแค่
มันคม
โดยแค่
มันเป็นเหลี่ยมแห้งอะไรพี่น้องเอ้ย
ว่าอะไร
มันเป็นเหลี่ยมแล้วมันจากบาดมือส่วนหลายพี่น้อง
Yo ayah. Tiap tiap ayah.
สร้างเพิ่นมาเฮ็ดเรือนไวเนาะ
โดย
เพิ่นมาแป๊บเดียวหนึ่งเนาะเพิ่นกบเรียบร้อยแม่นบ่ไม้นี่
โดย
กบแล้วเพิ่นก็อันอันนั้นเลยเนาะ
โดย
เพิ่นก็บากเลยเหรอเพื่อมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็ได้ย่อเขาว่าเขาว่าซุเราพร้อมหั้นน่ะเนาะเจ้าอยากอยากให้ย่อไวบ่แหละ
แล้วแต่
<laughs> แล้วแต่เนาะ
โดยเฮ็ดแล้วส่ำใดก็เอาส่ำนั้น
อืมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็
จ้า
ถ้าปรึกษาทีมงานก่อนพี่น้องหรือถ้าปรึกษาบ่าวพรก่อนพี่น้องให้บ่าวพรเพิ่นเป็นคนจัดการเนาะว่างบผู้ใหญ่ทางเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะให้เพิ่นหาฤกษ์หายามพี่น้องเพิ่นคิดว่าย่อมื้อใดก็เราก็ตามตามแต่บ่าวพรเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ดีใจนำน้องๆนี่แหละเออพี่น้องเอ้ยพุ่นทางสร้างก็พากันเฮ็ดมื้อนี้ทางอันเรือนลุงหั้นก็แล้วแหละพี่น้องเอ้ยสบายแล้วอันนี้แขกคนมาเนาะวันนี้อยู่สบายขึ้นบ่เรือนลุงแล้วล่ะ
โดย
นอนสบายขึ้นเนาะ
โดย
อืมคักเลยหดผักแล้วบ่นี่
ยัง
อืม
โดย
ยังบ่ทันได้หดเนาะ
โดยจักตอบ
โอ้จักต่อเก่งเนาะ
โดย
จักตอกแรกสิไปหดผักบ่เนี่ย
เดี๋ยว
โอ้ พวกเจ้านี่ไก่เข้าบ่ได้แล้วเนาะ พี่น้องไก่เข้าบ่ได้เลย เพิ่นก็จูดขี้แกบใส่บ่ คือว่าไปเอาขี้แกบมาจูดใส่
โดย
โอ้ จูดขี้แกบใส่มันก็เป็นผุ่นนะพี่น้อง ถ้าได้ผุ่นขี้งัวขี้หยังใส่นี่เป็นได้ ขี้แบ้พวกอะไรใส่ ใส่ผักอันนี้พี่น้องเอ้ย ใส่ไอ้ ผักบัวเนาะ มันก็ละงามพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปอัปเดตเบิ่ง ทางสร้าง เฮ็ดบ้าน ทางลุงน้องลินดาพี่น้องเอ้ย โอ้สบายดีลุง
จ้าสบายดี
โดย
โดย
เฮ็ดหยังอันนี้ฮะ
เฮ็ดเคียง
โอ้เฮ็ดเคียง
โดย
เนาะ ผักลาบปลา <laughs> เออ
โดย
คักเนาะ
โดย
เฮ็ดเคียงเนาะได้เคียงเฮ็ดลาบปลาพุ่นน่ะ
โดย มาก็พอได้พักทำพักนี้
อืม แล้วมื้อนี้ได้นอนนี่
โดย
อ๋อลูกศิษย์ลูกหากะ ทุ่มเทขนาดเนาะ
โดย
ลูกศิษย์ลูกหาเจ้าเนาะ
โดย
สุดยอดอะไรพี่น้องผู้ มื้อนี้มาหาหกคนเลยมื้อนี้เนาะ
โดย
<laughs> เร่ง ว่านี่นึ่งข้าวอยู่พี่แล้วบัดนี้เนาะ
โดย
ล้างถ้วยล้างชามอยู่ในชามนี่แล้วมันเนาะ
สบายแล้วบ้าน
นี่ในชามนี่พี่น้องเอ้ย
ตัวนี้หันจะเอาอันนั้นนิดหน่อยไม้ครับ
เออ ตอนนี้เอาไม้ค้ำแล้วก็ใส่กาดไม้ใหญ่ๆขึ้นมานี่ทำมันจากดอกไว้ได้ไหมเนาะ
โดย
ถ้าบอกเกาะหนาวให้หน้าพ้นนี่ดอก
มาพี่เลยก็ได้
ฮะ
ใจไปทางพี่แล้วก็มาพี่เลย
เออเกาะอีกเนาะ
กระเทิบมาพี่
เออเกาะบ่ให้มันถึก
เออไปให้มัน
เวลาถึกน้ำอยู่แต่ว่า
โดย
ถึกน้ำ เฮาอันล้างถ้วยล้างชามซื่อเนาะ
แม่น
แต่ว่าถึกคนเลยแส่เลยกับดอกอะเนาะ
ดอกแล้วบ่เกินสองปี
เออหักไปเลย พี่น้องเอ้ย
อันนี้เขามาพ่อก็ คือเฮ็ดแบบนั้นแหละ
เออ
พอได้มุงว่าสิเอานึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่ที่
อ๋อ
กลับมาแล้วก็เอาไว้ เป็นถ้วยเป็นบวงเอาไว้เบิ่งนั่นสบายแน่
เออ เนาะ
นี่ก็ได้เพิ่นนี่สองมื้อแล้วเพิ่น
เออ ทีม
ไปเรื่อยวานนี้ก็
ทีมงานตัวตัวที่ ที่เฮาจ้างได้สับไปทางไหนแล้วเมื่อเบิดเลย
เบื่อไปแล้ว
เออมันมีสองสุดด้วยนะทีมงานเนี่ยเนาะ
โดย
อ๋อ
จบงานแล้วก็เป็นลูกศิษย์ลูกเลี้ยงคือกันแต่ว่า
อ๋อแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดคนละชุดเนาะ
เพิ่นนี่แบบว่าอยากซอยอยู่แต่ว่าอ่า
คาเวียกคางาน
คาเวียกคางานมีแต่เวียกตลอด <laughs> เนาะ
เอ อเพิ่นก็เลยเมื่อเนาะ
ครับ เลยมึงอะ
ก็เลย
คัน
หาชุดใหม่มาบัดนี้แสดงว่าอันน่ะลูกศิษย์ลูกเลี้ยงหลายชุดได้เนี่ยเขาอยากเรียกมาเนาะ
โดยลาย
<laughs> เรียกมาช่วยงานได้เลยเนาะโอ
โดย้
พี่น้องเอ้ยคักอีหลีช่วยเพิ่นก็ช่วยเต็มที่แล้วเนาะ
โดยคันว่าเพิ่นมาเพิ่นก็โอ้หลาย
เออคักอีหลีพี่น้องเอ้ย
เดือนดับแห่งร้ายอ่ะ
เออ
เดินดับ
เออ
แล้วบัดดีดีแล้วเขาก็บ่สู้มา
บ่
ดีแล้วแบบก็เพิ่น
ดีแล้วเขาบ่ได้ค่อยสู่มาเนาะ
โดย
อืมก็ดีคือกันดีใจนำเขาแบบว่าเขาดีเนาะ
ใจ โดย
เออ
ใจ
ก็ลูกศิษย์ลูกลูกเลี้ยงนี่ก็มาใหม่ตลอดแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
เจ้าปัวคนนี่ได้แล้วบ่ สองสามร้อยคนฮอดบ่
โอ้ สิว่าสิบกว่าแล้ว
กว่าบ่
กว่าแล้ว
อ๋อ
ที่ผ่านประสบการณ์ที่ว่าผู้ว่าว่าว่าหนึ่งแล้วก็อยู่นำบ่ได้อยู่แบบใดหนึ่งการคลำ
เออ
และการบาหนึ่งว่าขอโทษว่าคำหนึ่งมาและก็เป็นงูก็บ่ได้กิน
อ๋อ
ที่ดีแล้วอยากกินอาหารหยังก็กินไป
เขาห้ามกินงูเนาะ
บ่ได้ โดย
งูนี่มัน
พิษ
อ่าเป็นนั่นเขาเอิ้นว่าเป็นไอ้สิ่งมงคลเด้อเนาะงูเนาะ
โดย
สิริมงคลแบบว่า
โดยที่ว่าถ้าไปกินแล้วมันก็สิเฮ็ดผู้อันผู้กินที่ก็มันสิถามอาจารย์
เออ อ๋อ เออ
ที่กอาจารย์เจ็บ
เออ
แต่ก็คันว่าฮู้ว่าผิดศีลธรรมอาจก็จะง่ายได้มาแต่งขันแล้วก็เอาขันมาเบงเอาเป็นว่าเป็นเงินเป็นคำดอกมีแต่ว่าขันมาเบงขันห้าขันแปด
อ๋อ โอ้
แล้วก็ไป
กินงูนี่พิษแฮงเนาะ
พิษแห้งเฮ็ดแล้วก็
กินหมาเด้ซะ
พิษแห้งพิษและตัวนี้ก็
แฮงพิษเนาะ
โดย
แมวเด้ซะ
แมวก็บ่ได้ให้กิน
อ๋อ
ได้อยู่แล้วขาก็ว่าแต่ว่าเป็นลูกศิษย์เลี้ยงนั่นแหละว่าที่ขามาหมูแล้วก็มาแมว
หมูนี่เด้
หมูกิน
อ๋อหมู <laughs> หมูกินได้เนาะ
แมวแล้วก็เรื่องว่างูนี่เห็นก็ยังบ่ได้ฆ่า
เออ
แต่ไปในหนทางคือขน่อยนี่ไปเนาะไปเหยียบก็ยังคิดเสียใจ
เออ
อ่าบ่แม่นว่าบังเอิญแบบว่ามาแล่นที่ก็ขับรถเนาะที่ไปไว
เออ
ได้เหยียบแล้วก็คิดน่าสงสาร
อ๋อ
เกิดมาสายตาเปลี่ยนเหมือนมนุษย์เพิ่น
งูนี่ได
งูนี่
งูนี่เป็นนั่นน่ะเขาเอิ้นว่าอิหยังอั่นเอ่อส่วนหนึ่งของพระพุทธเจ้าบ่
โดย
เพิ่นจั่งให้คลำแม่นบ่
โดย
เจ้าถือศีลซ้ำอ่าศีลนี่ซ้ำย้อนจากเทวดาเทวบุตรเทวดาพระพุทธเจ้านี่บ่
เทวดาย้อน
อ๋อ
บ่ได้เรียน
โดย เวลาเพิ่นมาเข้าร่างน่ะเพิ่นเวลาร้องเวลาลำนี่เพิ่นเพิ่นบ่ร้องลำเอง
เพิ่นและ
ให้ร้องลำเพิ่นร้องลำเองเลย
โดย เอิ้นมาแต่ว่าคือขน้อยนี่เป่า
เออ
แต่บ่าบ่แม่นบอกแต่บ่าอยู่ในปากขน้อยนี่มันเป็นไฟแนมเบิ่งไปหามนุษย์
อ๋อ
แต่เพิ่นลงมาเป่าเอง
อ๋อๆๆๆ
หรือว่าสิเป็นบ่าหักยมหักยาหักไม้
อ๋อ
ได้เอาหักไม้นี่ มาต้มกิน
อ้อ
เกิดบ่ามีแบบว่าเกิดบ่า เบื่อทุกสิ่งทุกอย่าง อ่าบางทีก็ผู้ได้มาหาคือว่ามาแล้วก็ ผู้ถึกหวานถึกยาก็ บ่มียาหยังมีแต่ยาธรรมชาติ
โดยโดยโอ
โดย้
ปิ่นปัวแบบธรรมชาติเนาะคาบถอนออกว่าซั่นซะ
ธรรมชาติ โดย โดย
อ๋อโอเคเข้าใจอยู่บาดนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ ก็ถือว่า สุดยอดเนาะ
โดย
อาจารย์เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ปัวในรูปแบบของอัน อ่า เทวุเทวดาพี่น้องเอ้ย เนาะ เออเอาไปเฮ็ดหยังน้องน้อยน่ะ เฮ็ดเขียงบ่ สบายดีน้องน้อย สบายดีบิลลี่ อืมสบายดีพี่น้องเอ้ย นี่ มื้อนี้ก็มาอัปเดต ทางครอบครัวน้องลินดาและก็ทางครอบครัวลุงนำแน่พี่น้องเอ้ย ก็มีนี่แหละทางสร้างเพิ่นก็มาเฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเฮือนลุงก็โอ้ดีมกดีใจนำเนาะ
โดย
คักอีหลีพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เฮ็ด ทางสร้างเพิ่นก็ เต็มที่เลยเพิ่นว่า
โดย
เนาะ
โดย
บ่ได้ บ่ได้จ้างบ่ได้ว่านอ่าบ่ได้อันนั้นเนาะเพิ่นเฮ็ดเต็มใจช่อยเนาะ
โดย โดย
เออพี่น้องเอ้ย คือลูกศิษย์คนที่ เพิ่นปัวไปแล้ว หายดีเนาะ
โดย
แล้วก็มา อาสามาช่อยบาดนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ เพิ่นว่าบ่ได้ลืมบุญลืมคุณจังซี้เนาะ
โดย
เออดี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  อ่าพี่น้องเอ้ย อ่าทางสร้างเพิ่นก็บาก มื้อนี้ อ้าวโอเคพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิได้ จบลงก่อนพี่น้องเอ้ยบรรยากาศค่อยค่ำลงแลงพี่น้องเอ้ย เนาะ เออ โอเค ทางเวลาก็สิได้ขอตัวลำลาไปก่อนเนาะพี่น้องฝากไปติดตามคลิปตอนต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละ การเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของสร้างเพิ่นก็รวดเร็วทันใจพี่น้องเอ้ย อีกมื้ออื่นเพิ่นก็กบแป้นไว้แล้วนี่กบแป้นไว้กบไม้ไว้ตัวนั้นก็ถือว่าเตรียมตัวยอเฮือนได้เลยพี่น้องเอ้ยมันก็บ่ยากหรอกคุณทางสร้างนี่ก็ไวพี่น้องเอ้ย แล้วแหละมึงดู นี่ คักอีหลีพี่น้องเอ้ย สุดยอดไปเลยพี่น้องเอ้ย นะโอเคพี่น้องเอ้ย ฝากไปติดตามคลิปตอนต่อไปเนาะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อและสวัสดีพี่น้องเอ้ยเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย